ท่านผู้ชมครับ ผมคิดว่าประเทศที่มี เอกลักษณ์ ประเทศที่สามารถพัฒนาได้อย่างยั่งยืนนั้น ย่อมมีประวัติศาสตร์นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีประวัติศาสตร์เลยไม่มีความรู้ไม่มีวัฒนธรรมเลยนั้นก็คงยาก แต่สำหรับที่นี่เจียงซูมีกว่า สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ปีนะครับที่ บอกว่ามีถึงสิบราชวงศ์แล้วก็มีกว่า ห้าพัน ปีครับถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่ออดีตตอนที่มนุษย์หรือเรียกว่าเป็นมนุษย์โบราณนั้นอยู่ในบริเวณนี้ สิ่งที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกำแพงกำแพงหนึ่ง แล้วก็ข้างหลังนั่นก็เป็นสิ่งก่อสร้างซึ่งก็แสดงถึงวัฒนธรรมครับแต่ที่มากไปกว่านั้นประวัติศาสตร์ของเจียงซูนั้นเป็นพื้นฐานครับที่ทำให้เจียงซูวันนี้สามารถเป็นเจียงซูได้การที่หลายๆประเทศจะมาดู แล้วดูแล้วน่าสนใจ แล้วก็ตัดสินใจลงทุนนั้นย่อมมีที่มาครับ คุณภาพของบุคลากร จะดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับ ประวัติศาสตร์ครับ ผมเชื่อนะครับว่าประวัติศาสตร์มีผลมากต่อ คุณภาพของบุคลากร มณฑลเจียงซูครับ ประวัติศาสตร์ที่นี่นั้น ได้ฟูมฟัก ความสามารถของผู้คนเยอะเลยทีเดียว มีสภาสัมภาษณ์จองหวนครับ ว่าใครที่จะสอบเข้าไปสู่ ในเมืองหลวงนั้นได้ก็จะต้องผ่านการทดสอบ การทดสอบก็จะต้องเลือกเอาคนที่มีความรู้มีความสามารถ ประวัติศาสตร์ที่นี่นั้นสร้างคนครับเจียงซูมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน แล้วประวัติศาสตร์ของเจียงซูนั้นก็ถือว่ามีส่วนช่วยทำให้เจียงซูเป็นวันนี้ ประวัติศาสตร์ของเจียงซูนั้นไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ของประเทศจีน วันนี้เจียงซูยังมีสุสาน ที่เป็นอนุสรณ์สถานนะครับ ถึงความสูญเสีย ของคนจีนในสงครามโลกครั้งที่สอง ที่นี่มีเขาเรียกว่าเป็นสุสานของ การที่คนจีน ถูกทหารญี่ปุ่นฆ่าตายไปเป็นจำนวนหลายแสนคนครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นอนุสรณ์สถานนะครับ ที่เตือนให้โลกได้เห็นนะครับว่าความรุนแรงนั้นไม่ได้มีอะไรที่เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ ล้วนแต่เป็นรอยแผลลึกที่ทำให้ทุกคนจดจำ แล้วทุกคนก็ไม่ลืมความสูญเสียเหล่านี้ แต่ทุกคนจะไม่เก็บความสูญเสียเหล่านี้ จะกลายเป็นผลกระทบต่อการร่วมมือของประชาชนในภูมิภาคนี้ครับ ผมเชื่อว่าวันนี้ประวัติศาสตร์สอนให้เราไม่ควรจะทำอะไรซ้ำแบบในอดีตอีก นี่ก็คือสุสานอนุสรณ์สถานของสงครามโลกครั้งที่สองที่เจียงซูครับ